ทุกคนเขาไม่ให้รุมเจ้าหน้าที่อาคารนะครับเดี๋ยวเขาไม่ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย ทุกคนเห็นไหมครับทุกคน คือเจ้าหน้าที่ตรงนี้เขาพยายามไม่ให้รุมนะครับ คือพยายามช่วงเวลา ทุกคนเขาไม่เข้าในผมได้แค่นี้จริงๆครับทุกคนครับโทษครับ นะฮะ ผมได้แค่นี้จริงๆครับทุกคน เนาะเดี๋ยว ทุกคน โทษนะครับโทษนะครับคือเขาไม่ให้กล้องเข้าด้านในโทษทีนะฮะโทษทีนะครับ โทษทีครับ ทุก คน เอ้ยโทษครับโทษครับ โทษครับ ทุกคนผมจะพยายามรันกล้องเพราะว่ามีข้อต้องห้ามหันกล้องเข้าไปด้านในแล้วครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะผม
ใช่ได้ครับ
ไม่รู้มุมกล้อง
ได้ครับ
บังคับเอาพี่บังคับเอา
ได้ครับ
ไม่เข้า
ทุกคนต้องขออภัยนิดนึงครับมันระวังเรื่องมุมกล้องมาก ครับ ได้ครับ ได้ครับทุกคนขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับโทษทีครับ โทษทีนะครับ ทุกคนผมพยายามจะยกได้ประมาณนี้นะครับ กลัวระวังพยายามซูมให้มันต่ำลง ทุกคนอยาก record ได้เลยนะครับ นะครับ เพราะว่าหันเข้ามาด้านในไม่ได้ อาจจะเห็นเหมือนแบบว่าตั้งกล้องชันนะครับทุกคนเพราะว่ามุมกล้องได้แค่นั้น นะครับ คนครับเห็นไหมเอ่ย นี่ยาดมครับนี่ยาดม ดมนะครับ ครับ โทษนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ ทุกคนโอเคไหมฮะทุกคนโอเคไหมครับ คนโอเคไหมครับ คือน้องไม่ได้เปิดหน้านะครับทุกคน โทษนะครับผม ขออนุญาตนิดนึงครับโทษนะครับโอเค ทุกคนเขาเสียงดังไม่ได้นะครับเพราะอยู่ในตัวอาคาร เขาเสียงดังไม่ได้นะครับอยู่เอ้ยอย่ามองครับ ครับ ทุกคนครับ
เจ๊กูถ่ายคลิปอยู่กูถ่ายคลิปอยู่
ทุกคนครับ ทุกคนครับ โทษทีนะครับ
ได้เอาเลยพี่เอาเลยพี่
โทษทีนะครับผมเพราะคนดูเกือบ 2-3 หมื่นคนโทษทีฮะ
ยื่นไปยื่นไป
โทษทีครับ อ๋อ คือระวังเรื่องมุมกล้องโทษทีนะครับ โทษทีครับ
I love you ซังมินหล่อมาก ซังมินหล่อมาก หล่อจริงว่ะ ถ้าหนูมีเงินหนูจะไปเป็นเบ้นะ
โทษทีนะครับทุกคน
เอาเลยพี่เอาเลยเดินผ่านไปเลยเดินผ่าน
โทษทีนะครับ
เออพี่เดินผ่านไปเลยเออไม่เป็นไรเดินเลยเหยียบตีนก็พอ พี่เดินไปเลย
ได้ครับ
เขาไม่หัน
ได้ครับ โอ้ปวดแขนมากทุกคน ปวดแขนมากปวดแขนมาก เอื้อมสุดแล้วครับเพราะว่าคนมารอดูเยอะมาก ทุกคนนิ่งไหมเอ่ยกล้องนิ่งไหมมุมชัดไหม ผมยื่นไปสุดมากเลยฮะ ทุกคน เพราะว่าคนที่มารอถ่ายก็ ทุกคนครับ สุดๆแล้วครับทุกคนสุดๆแล้ว ขออนุญาตนิดนึงครับ ขออนุญาตนิดนึงครับทุกคนขออนุญาตพี่ขออนุญาตนะครับให้คนดูทางบ้านดูหน่อยครับโทษทีครับ โทษทีนะครับโทษทีนะครับ คนโอเคไหมเอ่ยหันกล้องเข้ามาด้านในไหม อย่ามองครับ อย่ามอง Say hello hey guys hey ได้ครับ น้องยามองนะครับ นะครับ คน ทุกคนครับ Thank you guys. Bye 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 อามิน ทุกคนครับ ที่สุดได้เท่านี้จริงๆครับทุกคนเขาจะเข้าในเกตแล้วนะฮะ ทุกคนครับ จะเข้าในเกตแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าหน้ากามินอยู่ตรงไหนนะครับผมยกกล้องไป I love you กามิน I love you โอ้โห ทุกคน
กามิน so cute
ทุกคนครับชัดไหมผมได้เท่านี้จริงๆคนแย่งถ่ายเยอะมาก คนถ่ายเยอะมากทุกคน นิ่งไหมเอ่ยนิ่งไหมทุกคนนิ่งไหมครับนิ่งไหมครับถ้านิ่งกดหนึ่งนะครับ ถ้าดีกดหนึ่งนะฮะ ถ้าโอเคกดหนึ่งนะครับทุกคน ผมไม่ได้ดูหน้าจอเลยฮะผมไม่ได้ดูหน้าจอเลย ผมไม่ได้ดูหน้าจอเลย ผมไม่ได้ดูหน้าจอเลยฮะเพราะว่าผมเอื้อมมาไกลมาก คนออเยอะมากทุกคน โทษทีนะครับ ซังเมน จะเข้าไปในเกตแล้วทุกคน จะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ทุกคนจะเข้าไปข้างในแล้ว โอ้ยโทษครับพี่ จะเข้าไปข้างในแล้วทุกคนจะเข้าไปข้างในแล้วทุกคนจะเข้าไปข้างในแล้วทุกคน ซังเมน ยาดม โอ้โห โอ้ได้กอดด้วย ทุกคนครับ ทุกคนครับ
โปรเทคยาหม่องไม่ได้
โอเค ทุกคนเข้าไปข้างในแล้วนะ ทุกคนเข้าไปข้างในแล้วนะ
โอโลยาดมยาหม่องแล้ว
ทุกคนไม่ทันแล้วเข้าไปข้างในแล้ว ทุกคน อย่ามองอย่ามองเฮกายเฮกาย อย่ามอง
ยาหมอง ยาหมอง
เฮกาย
น้องไป KE หรือเปล่าครับโทษทีครับน้องไป KE ใช่ไหม
โอเค
Korean Airlines ไปใช้ Korean
โทษทีนะครับทุกคน มันได้พยายามที่จะ โอเค เห็นไหมเอ่ยไปแล้วทุกคนไปแล้ว ไปแล้วทุกคนผมไม่รู้ว่าทุกคนไปแล้ว ทุกคนครับ สูงที่สุดได้เท่านี้จริงๆทุกคนสูงที่สุดได้เท่านี้จริงๆไม่รู้ว่าโดนข้อตั้งห้ามจะโดนหิ้วไหมเนี่ย โดนหิ้วไหมเนาะ โอเคโอ้โหพอแล้วนะเจ้าหน้าที่มา